คำเตือน นิยายเรื่องนี้มีเนื้อหาที่มีความรุนแรงทางเพศ ไม่เหมาะสำหรับเด็กและเยาวชนที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี นักเขียนไม่ได้มีเจตนาที่จะทำให้เกิดความเสื่อมเสียต่อวิชาชีพใดๆ หรือพาดพิงถึงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง และไม่ได้มีเจตนาจะชักจูง ชี้นำให้เกิดค่านิยมทางเพศ ที่ผิดศีลธรรมอันดีงามทางสังคม ผู้เขียนได้แต่งขึ้นมาจากจินตนาการของตนเองเท่านั้น สถานที่และตัวละครในเรื่องไม่มีอยู่จริง จึงเหมาะสำหรับผู้ฟังที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป ตอนที่ สิบสาม เช่นคนที่แสนดี พอได้แล้ว กูไม่ทำ และจะไม่มีวันด้วย กูจะไม่มีวันทำร้ายมึง เชน โถ่ย ไอสัตว์จอน มึงเห็นหรือยัง ว่าฉันดีกับมึงแค่ไหน ไอ้เหี้ย ไอ้เลว ไอ้เลวไอ้ สัตว์ ไอ้จอน หยุด กูบอกให้หยุด เป็นเชนที่เข้ามาห้าม คว้ามือของจอนเอาไว้อีกครั้ง มึงตั้งสติ กูบอกให้มึงตั้งสติ เลิกบ้าสักที นี่เป็นครั้งแรกที่เชนตวาดเสียงดังลั่นใส่จอน และมันก็ได้ผล จอนชะงักนิ่ง มองหน้าเชนด้วยใบหน้าที่แทบจะดูไม่ได้ เชนเองก็เจ็บปวดหัวใจ ที่เห็นสภาพจอนเป็นแบบนี้ และไม่อยากจะขึ้นเสียงตะคอกใส่จอนเลยแม้แต่น้อย แต่ถ้าไม่ทำแบบนี้ จอนก็คงยังไม่ได้สติสักที <coughs> ใจเย็นๆดิ คุยกับกูก่อน ตกลงมันเรื่องอะไร มึงเป็นอะไร แล้วที่มึงบอกว่าเข้าใจกูผิด มันเรื่องอะไรวะ เช่นพยายามใจเย็นที่สุด ค่อยๆพูดกับจอนโดยสีหน้าแววตาน้ำเสียงที่เย็นสงบอบอุ่น จนหัวใจของจอนรู้สึกอุ่นวาบ ลมหายใจที่หอบหายใจแรง ค่อยๆสงบลงช้าๆ เป็นปกติก่อนที่ริมฝีปากบางที่เต็มไปด้วยรอยเลือดซิบและน้ำตาที่เปื้อนอยู่ จะเม้มเข้าหากันแน่น แล้วค่อยๆเอ่ยคำพูดออกมาอย่างช้าๆ เรื่องออยครับ ออยเหรอ เช่นชะงักไปชั่วครู่ เมื่อได้ยินชื่อนี้ออกมาจากปากจอน ครับ เรื่องของเชนกับออย จอนรู้ความจริงหมดแล้ว เชนรู้สึกตัวชาวาบ หัวใจเจ็บหน่วง ใบหน้าซีดลงอย่างเห็นได้ชัด เพราะภาพเหตุการณ์ในวันนั้น ผ่านมาจนวันนี้ เขายังหาคำตอบให้ตัวเองไม่ได้เลยว่า มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ที่รู้ๆอยู่แก่ใจ ก็คือคืนนั้น เขาไม่ได้ทำอะไร หรือมีความสัมพันธ์ใดๆกับออยแน่ๆ เขารักเพื่อนทุกคนอย่างสุดหัวใจ เชนไม่มีวันที่จะทำเรื่องต่ำๆเลวร้ายแบบนั้น กับแฟนของเพื่อนอย่างแน่นอน เขารู้แค่ว่าเขาเมามาก มีซันกับจอนที่พยุงตัวของเขาขึ้นมานอน หัวถึงหมอนก็หลับเป็นตาย มารู้สึกตัวอีกที ก็ตอนที่มีร่างของใครบางคน มาทับที่ตัว พอลืมตาขึ้นมาก็เจอออยที่ไม่ได้ใส่เสื้อผ้ากำลังทับมาที่ตัวของตนยังไม่ทันที่จะได้ถามอะไรทุกคนก็พรวดพราดเข้ามาในห้องแบบพร้อมหน้าพร้อมตาได้สติอีกทีก็ตอนลืมตาตื่นที่โรงพยาบาล ได้ไง ใครเป็นคนบอกมึง
ออย วันนี้ออยมาหาจอนมาหาไอ้ซัน ไอ้แซก ไอ้แมนที่ค่าย มาหาพวกเราทุกคน ออยเล่าเรื่องราวในคืนวันนั้นให้จอนฟังหมดแล้ว ว่าเรื่องที่เกิดขึ้นในตอนนั้น เชนไม่เกี่ยว เชนไม่ได้มีส่วนรู้เห็นหรือผิดอะไรเลย ทุกอย่างเป็นแผนของออยที่จะเลิกกับไอ้ซัน
พอได้รู้ความจริงเชนก็ถึงกับพูดไม่ออกนิ่งงันไปหลายวินาทีก่อนจะหาเสียงของตัวเองเจอ ม มึงว่าไงนะ
ทุกคนรู้ความจริงทั้งหมดแล้ว
เชน จอนขอโทษ เชนจะโกรธจะเกลียดจอนยังไงก็ได้ เชนจะเอาคืนจอนยังไง จอนยอมทั้งหมดเลย จอนยอมทุกอย่าง จอนถึงได้เจ็บแบบนี้ไง จอนลุกพลึบจากที่นอนแล้วทรุดตัวลงคุกเข่าลงตรงหน้าเชนที่ตอนนี้ค่อยๆลุกตัวขึ้นนั่งอยู่กลางเตียงมองมาที่จอนที่หน้าแววตาที่ดูเปลี่ยนไปและจอนพูดตามจริงเลยว่าใบหน้าของเชนในตอนนี้จอนคาดเดาไม่ออกเลยจริงๆว่าเชนกำลังคิดอะไรแล้วรู้สึกอย่างไรอยู่จอนทำได้เพียงก้มหน้ายอมรับผิดดวงตาของเชนสั่นไหวไปครู่หนึ่งก่อนจะหลับตาลงสูดหายใจเข้าปอดเฮือกใหญ่ความรู้สึกที่เหมือนกับมีภูเขาทับอยู่ที่อกมาหลายปีมันแล้วค่อยๆจางหายไปก่อนที่เชนจะลืมตาขึ้นช้าๆจ้องมองมาที่จอนที่กำลังนั่งคุกเข่าก้มหน้าอยู่ข้างเตียงจอนได้ยินเสียงเชนขยับตัวแต่ก็ไม่กล้าแม้แต่เงยหน้าขึ้นไปมองก่อนจะสะดุ้งเมื่อรับรู้ถึงฝ่ามืออุ่นที่ค่อยๆวางลงที่ไหล่ของจอนทั้งสองข้างอย่างเชื่องช้าแผ่วเบาและอบอุ่นเหลือเกิน จอน มึงฟังกูนะ กูไม่เคยโกรธมึง ไม่เคยโกรธแม้แต่สักเสี้ยววินาทีเดียว เชน จอนชาไปทั้งตัวใบหน้าฟกช้ำค่อยๆเงยหน้าขึ้นมามองเชนก่อนที่น้ำสีใส จะหยดแหมะลงจากดวงตาที่สั่นไหวแดงก่ำหล่นร่วงลงสู่พื้นห้องเปียกชื้นเป็นดวงดวงจอนเจ็บปวดไปทั้งหัวใจกับคำว่าไม่เคยโกรธจากปากของเชนยิ่งเชนไม่โกรธก็ยิ่งเจ็บตอนนี้ให้เชนชกหน้าเขาแรงๆสักหมัดสองหมัดจอนยังจะรู้สึกดีกว่านี้ แต่ถึงอย่างนั้น กูก็มีน้อยใจพวกมึงบ้างแต่น้อยใจมึงเป็นพิเศษเลยสัตว์มึงน่ะไม่ค่อยฟังอะไรจากปากของกูเลยชอบใช้กำลังความรุนแรงกับกูตลอดแต่พอนึกโกรธมึงทีไรกูก็โกรธมึงไม่ลงทุกที กูก็ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกัน เชน ตั้งแต่วันนั้น มึงรู้ไหม ว่ากูใช้ชีวิตอย่างรู้สึกผิดอยู่ทุกวัน ถึงแม้จะรู้อยู่เต็มอก ว่ากูไม่ได้ทำอะไรออยก็ตาม แต่กูก็รู้สึกผิด แต่พอมีมึงเข้ามาในชีวิตกูอีกครั้ง ตอนนี้กูก็ไม่รู้สึกแบบนั้นแล้วล่ะ มึงน่ะหัดใจดีกับกูบ้าง เข้าใจไหม ครับ จอสัญญาครับ เอา เฮ้ย ไอ้จอน ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ อี พี นี้สนุกกันไหมครับ และถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของเราด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม สิ้นสุดการรอคอย หนังสือเสียงนิยายเรื่อง Only You เพียงนายภาคสอง มาแล้วครับผม ด้วยปมในอดีตที่ไม่อาจลืมเลือนทำให้เชนผู้ซึ่งไม่ได้ทำอะไรผิดเลยตกเป็นแพ้รับบาปกับความผิดที่ตนไม่ได้ก่อ เขาถูกกลุ่มเพื่อนสนิทเพื่อนที่ซึ่งเขารักมากที่สุดทำร้ายทั้งร่างกายและจิตใจเคราะห์ซ้ำกรรมซัดพ่อแม่ผู้ที่ซึ่งเป็นที่พึ่งเพียงหนึ่งเดียวของเขายังมาประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์จนเสียชีวิตทั้งคู่ด้วยความที่ไม่มีญาติที่ไหนอีกแล้วและฐานะทางบ้านที่ไม่ค่อยจะสู้ดีนักทำให้เขาต้องต่อสู้ดิ้นรนทำงานหาเงินส่งเสียตัวเองและน้องสาวเรียนแรกๆดูเหมือนว่ากำลังจะไปได้ดีแต่ตั้งหลักได้ไม่นานก็ถูกจอนผู้ซึ่งเป็นอดีตเพื่อนรักของเขาเข้ามาตอกย้ำปมในใจที่เขาไม่ได้ทำศักดิ์ศรีของลูกผู้ชายถูกจอนทำลายย่อยยับหมดสิ้นและนี่คือจุดเริ่มต้นของความแค้นที่กลายมาเป็นความผูกพันและความผูกพันนั้นมันแปลเปลี่ยนมาเป็นความรักความรักที่ไม่อาจจะถอนตัวได้ถลำลึกสุดเกินจะห้ามใจเพียงสบตาก็รู้ถึงความคิดภายในใจไม่ว่าจะมองไปทางไหนในหัวใจมันก็มีเพียงแค่นายจอห์นแอนเชนนี่เป็นเพียงเรื่องย่อบางส่วนเท่านั้นความสนุกยังรอพี่ๆท่านผู้ฟังทุกท่านอยู่แอดขอ spoil เลยว่าภาคสองนี้พระเอกของเราอย่างหมอจอนนั้นคลั่งรักเชนแฟนนักบอลสุดหล่อล่ำแบบสุดๆจัดหนักจัดเต็มทุกวันแบบไม่พักไม่ผ่อน เอ็น ซี จุกๆฟินๆกับความยาวหนังสือเสียงมากถึง สิบสองชั่วโมงสามสิบสองนาทีฟังกันยาวๆแบบครึ่งค่อนวันกันไปเลยครับโหลดได้ที่เมฟทีเดียวเท่านั้นแอดขอบอกเลยว่าห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวงเพราะตอนนี้หนังสือเสียงเรื่อง Only You เพียงนายภาคสองยอดโหลดมาแรงแบบเกินต้านทะยานขึ้นอันดับหนึ่งหนังสือเสียงขายดีรายวันโดยใช้เวลาเพียงแค่หนึ่งวันเท่านั้นแถมเป็นหนังสือเสียงเรื่องเดียวที่ยอดโหลดสูงที่สุดของทางเราณขณะนี้แฟนๆหนังสือเสียงห้ามพลาดนะครับเพราะนอกจากทุกท่านจะได้ฟังหนังสือเสียงแบบฟินๆแล้วเร็วๆนี้ รอติดตามชมจอห์นและเชนทางจอทีวีได้เลยครับผม แอดรับประกันเลยว่าไม่มีผิดหวังอย่างแน่นอน ขอสปอยไว้เพียงเท่านี้ ใครที่ยังไม่โหลด รีบไปโหลดมาฟังกันได้ตอนนี้เลยครับ ลิงก์ดาวน์โหลดแอดจะแปะทิ้งเอาไว้ใต้คลิปนะครับ แล้วเจอกันกับแอดได้ใหม่ ในนิยายเรื่องหน้านะครับ ขอบคุณครับ